สวัสดีครับ อยู่กับผมเซลล์ใจขงเบ้งกู๊ดคาร์นะครับรามอินทราเก้าสิบ นะครับ วันนี้ผมจัดรถสปอร์ตซีดานนะมาให้เลือกใช้กันอีกแล้วนะครับ ทั้ง สอง รุ่นย่อยเลยนะครับสำหรับวัยรุ่น taste ดีนะทั้งสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เทานะครับ ได้ สอง รุ่นย่อยนะครับ คันสีขาวจะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะตัวท็อป หนึ่งจุดแปด แล้วก็ตัวรองท็อปนะครับของเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดนะครับ ทั้ง สอง คันนี้กันได้เลยนะครับมานะสำหรับคันนี้นะครับเริ่มที่คันนี้ก่อนเลยคันนี้นะครับ Honda Civic FC นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล ตัวท็อปนะครับปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับก็ได้เป็นตัว Minor Change ตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะ ตัว อี แอล จะมีไฟตัดหมอกให้นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าไฟหน้าเดิมมีไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีให้ครบเลย แล้วก็กระจังด้านหน้านะครับได้เป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับที่ขงเบ้งกู๊ดคาร์จัด Civic มาให้แบบแจ่มๆนะตัวไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ตรงแก้มรถฝั่งนี้นะครับนะด้านซ้ายขวาเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัว อี แอล นะครับตัว Minor Change แล้วนะครับปี สิบเก้าจุดยี่สิบ เนี่ยจะมี Honda Lane Watch ให้นะครับนะอยู่ที่กระจกมองข้างนะมีไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วยนะครับแล้วก็กุญแจนะครับได้เป็น Smart Keyless นะครับมือเปิดเป็น Smart Entry นะครับสวยเดิมทั้งคันครับผมบอกเลยคันนี้ไม่ต้องแต่งเลยนะฮะใช้งานได้เลยนะครับก็มีไฟทับทิมด้านหลัง สอง จุดเซ็นเซอร์ถอยหลังอีก สี่ จุดนะครับมีให้ครบนะนะทั้งเซ็นเซอร์ถอยทั้งกล้องหลังนะครับมาครบเหมือนกันนะส่วนคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสปอร์ตซีดานนะมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้สำหรับตัว หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูท้ายกันหน่อยนะครับที่เก็บของนะครับค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับ Civic อยู่แล้วนะครับนี่นะยางอะไหล่อยู่ครบอุปกรณ์แม่แรงอยู่ครบ โครงสร้างถังเดิมนะซีลยางเดิมนะครับนี่สีครีมสีเบจสวยๆนะครับแล้วก็ตัวฝาท้ายนะครับตัวท้ายเนี่ยสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับได้สปอร์ตเม็ดอาร์คเดิมนะครับตัวน็อตอ่ะมาดูตัวน็อตกันหน่อยนี่เห็นไหมน็อตเดิมนะครับไม่มีถอดไม่มีแกะไม่มีชนหนักจากด้านท้ายแน่นอนนะครับตัวโลโก้โครเมียมอยู่ครบหมดสักครู่ฮะ นะตัวโลโก้โครเมียมอยู่ครบหมดนะครับนี่ วีเทค นะครับสวยมากนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารด้านหลังกันนะครับคันนี้เนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังนะครับเริ่มต้นที่scuff plate กันรอยมีให้ครบนะครับได้เป็นเบาะหนังนะที่พักแขนมีให้เบาะหนังสวยๆเดิมๆนะครับไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะมาดูนะตัว เดี๋ยวผมหยิบสตาร์ทให้ดูนะครับกุญแจจะเป็น smart keyless นะครับสามารถปลดล็อกรถได้เลยนะครับหรือว่ากดล็อกรถแล้วก็เอามือล้วงได้เลยนะนะครับประมาณนี้นี่ นะเปิดเข้าไปนะครับก็ แผ่นกันรอยมีให้นะครับแล้วก็ตัวน็อตเสา A นะครับรอย mark รอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบหมดไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับปุ่ม Engine Start มีให้นะครับโหมดการเลื่อนไถลก็มีให้ถ้าเป็นตัว อี แอล นะครับตัว อี แอล จะได้ตัวเบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้า นะครับฝั่งข้างคนขับปรับเอาเองนะนี่ตัวเบาะสวยๆเดิมอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นมาสตาร์ทสักครู่นะโอ้ตัวเบาะนี่สุดยอดเลยนะ อ่ะนี่นะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ ก็ได้พวงมาลัย multifunction นะครับพวงมาลัย multifunction สั่งการด้วยเสียงนะรับสายวางสายได้ครบเลย แล้วก็มี cruise control ให้นะครับ ตัวตัวเลขไมล์นะครับคันนี้จะได้เลขไมล์สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันโลนะครับ เดี๋ยวตัดไมล์ออก นะ ได้ปะ ไม่ต้องบอกแล้วก็ตัวออปชันนะครับ ตรงกลางนี่จะได้เป็นจอ touch screen นะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะครับ ก็ touch screen ก็ได้นะครับนะได้หมดเลยนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ต่างๆนานาได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวแอร์นะได้เป็นแอร์ออโต้นะครับ เย็นฉ่ำๆเลยนะครับ เกียร์นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับนะเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ Econ Mode มีให้นะ เอช ดี เอ็ม ไอ จะอยู่ด้านล่างนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ที่เสียบสาย ยู เอส บี นี่จะอยู่มุมนี้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนู้นวางวางของเก็บของได้ครบหมดเลยนะครับ นี่รายละเอียดนะภายในสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะครับน็อตเดิมๆทุกคันครับทุกจุดนะพี่นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันดีกว่านะก่อนที่จะไปดูห้องเครื่องนะครับผมพามาดูล้อแม็กก่อน ล้อแม็กตัว หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะฮะสีเทาดำนะฮะสวยๆเดิมๆแบบนี้ แล้วได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ พี่นะสัปดาห์ที่ สี่ ของปี ยี่สิบสี่ เลยนะครับยางปีที่แล้วเองนะครับนะได้ล้อแม็กสีเทาสวยเดิมจากโรงงานนะสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดห้องเครื่องกันดีกว่านะว่าคันนี้ จะสวยเดิมขนาดไหนคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังว่างอยู่นะพี่ๆนะยังว่างอยู่นะครับอ่ะในส่วนตัวฝากระโปรงก่อนเลยนะครับก็จะมีมอก จุดแรกเลยนะครับแล้วก็สติกเกอร์นี่ของเดิมจากโรงงานนะนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คเดิมทั้งหมดนะครับนี่ ตะเข็บเดิมนะครับแล้วก็มาดูในส่วนตัวน็อตนะครับน็อตคานฝั่งด้านซ้ายนะครับนี่ไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับน็อตใสๆเดิมๆนะน็อตเบ้าโช้คนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทั้งหมดนะครับรอย mark รอยแต้มสีมาคานด้านซ้ายไล่มาเลยนี่นะฮะตัวน็อตนะครับรอย mark รอยแต้มสีอยู่ครบหมดเห็นไหมฮะสปอร์ตเม็ดอาร์คเดิมนะครับอ่ะฝั่งด้านขวากันบ้างนะฮะน็อต นี่เบ้าโช้คนะครับน็อตคานฝั่งด้านซ้ายนะครับเดิมตัวน็อต นะครับน็อตฝากระโปรงน็อตเดิมหมดแล้วก็มาดูในส่วนตัวรายละเอียดห้องเครื่องนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับไม่มีน้ำมันหยดรั่วซึมเลยนะครับก็ ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะสำหรับ Honda Civic FC นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล ตัวท็อปเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ครับนะปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับคันนี้ค่าตัวเนี่ยอยู่เพียง ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับเจ้าคันนี้นะฮะก็เลือกดูได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งคันนะสำหรับตัวเครื่อง หนึ่งจุดแปด แต่ว่าเป็นตัว E นะครับตัวรองท็อปนั่นเองนะสำหรับคันนี้นะครับเป็น Honda Civic FC นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะปี สอง พันยี่สิบ นะครับคันนี้ไมล์เพียง เก้าหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะครับ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลนะได้เป็นสีบรอนซ์เทานะครับคันนี้เนี่ยกระจังหน้าจะเป็นตัว minor change นะจะมีโครเมียมแบบนี้นะถ้าเป็นตัว E จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับแต่ว่าก็จะมีไฟ daytime running light ให้มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับกระจังด้านหน้าก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับสีบรอนซ์เทานะครับพี่สนใจรีบจัดได้เลยนะครับอ่ะในส่งตัวล้อแม็กนะไฟเลี้ยวก็เหมือนกันนะไฟเลี้ยวอยู่ที่เดียวกันเลยนะครับแล้วก็ในส่งตัวล้อแม็กได้ล้อแม็กสีดำปัดหน้าเงาแบบนี้นะครับแม็กขอบสิบหกนะ สวยๆเดิมๆนะครับคันนี้เนี่ยนะจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้นะครับกระจกมองข้างก็พับไฟฟ้านะครับอ่ะกุญแจเป็น smart keyless นะพี่ๆนะนะครับเอ้าเดี๋ยวผมไปเอากุญแจ สักครู่สักครู่ นะมันเป็น central lock นะครับล็อกอัตโนมัติกุญแจเป็น smart keyless นะกดปลดล็อกได้เลยนะครับอ่ะมาดูในส่วนของตัวเสา B นะครับแผ่นเพจอยู่ครบนะแผ่นเพจอยู่นะครับ เสา B น็อตไม่มีขยับเลยนะครับนี่สวยๆเดิมๆนะด้านหน้าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ด้านหลังกันต่อนะครับในส่วนตัวไฟท้ายนะครับไฟท้ายเดิมนะครับคันนี้จะไม่มีสปอยเลอร์หลังให้นะครับสำหรับตัว E เนี่ยไฟทับทิมด้านหลังมีให้นะครับสวยเดิมนะโลโก้ Civic อยู่ครบหมดนะครับ กล้องหลังมีให้นะครับนี่กล้องหลังมีให้เหมือนกันนะครับสามารถพอใส่เกียร์ถอยหลังเนี่ยมีกล้องให้เหมือนกันนะสำหรับตัว E นะก็ก็ออปชั่นก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ ที่เก็บของด้านหลังอันนี้รถเข้าใหม่นะต้องย้ำนะเดี๋ยวทำความสะอาดใหม่ให้อีกรอบหนึ่งนะครับก่อนส่งมอบนะครับอ่ะนี่นะ อุปกรณ์แม่แรงอยู่ครบยางอะไหล่อยู่ครบแล้วก็ซีลยางซีลยางเดิมนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับมีให้ครบนะในส่งตัวสปอร์ตเม็ดอาร์คอ่ะมาดู เม็ดอาร์คเดิมเลยนะครับแล้วก็ดูตัวน็อตฝาท้ายนะครับน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะนี่น็อตเดิมเลยนะครับไม่มีชนหนักจากด้านท้ายแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้างสีสวยเดิมนะครับอ่ะมาดู ห้องโดยสารด้านหลังห้องโดยสารด้านหลังคันนี้เนี่ยตัว E เนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับเบาะสวยๆเดิมๆแบบนี้ครับไม่มีฉีกไม่มีขาดที่พักแขนมีให้ครบเลยนะครับเผื่อพี่ไหนแบบว่ากำลังมองหารถ Civic นะครับเครื่อง พันแปดร้อย ไว้ใช้นะครับอ่ะมาดู นะฝั่งคนขับกันบ้างตัวเสา A นะครับรอยมาร์กรอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบหมดน็อตไม่มีถอดนะครับน็อตสวยๆเดิมๆเลยนะครับเดิมจากโรงงานเลยนะสำหรับคันนี้ปุ่ม Engine Start มีให้ เหมือนกันนะครับโหมดการเลื่อนถลายก็มีให้เหมือนกันอ่ะนะครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับจะได้รับสายวางสายนะครับแล้วก็มี Cruise Control ให้นะครับตัวจอนะครับจะได้เป็นจอเดิมเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปสตาร์ทก่อนแล้วกันจะได้เห็นนะครับ นี่ เดี๋ยวผมสตาร์ทนะครับตัว มาดูหน้าปัดรถก่อนก็ได้นะครับหน้าปัดรถเนี่ยไมล์จะอยู่เพียง เก้าหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบแปด กิโลเท่านั้นนะครับตัวเห็นไหมนี่ตัวจอนะครับมีกล้องหลังให้นะตัว E นะแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็แอร์เป็นออโต้ตรงนี้เป็นจอดิจิตอลด้วยนะครับ เกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold Econ Mode มีให้ครบเลยนะครับเดี๋ยวผมลองใส่เกียร์ถอยหลังดูแล้วกันนะ นี่เห็นไหมจะมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับสำหรับตัว E นะครับก็ไม่ธรรมดาใช้ได้เหมือนกันครับพี่นะค่าตัวก็ต่างกันอยู่ไม่เท่าไหร่ประมาณนี้นะครับรายละเอียดของตัวภายในของเจ้า หนึ่งจุดแปด ตัว E ครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับพี่ๆครับว่าคันนี้ ห้องเครื่องเป็นยังไงกันบ้างครับอ่ะไป นะสีเทาครับเผื่อมีใครชอบสีเทานะจัดได้เลยนะมีสีขาวกับสีเทานะครับ แป๊บนึงนะอ่ะมาดูห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะฝากระโปรงนะครับบอกมีให้ครบเลยนะครับแล้วก็นี่บาร์โค้ดเดิมจากโรงงานนะครับฝากระโปรงอยู่ในภาพที่สมบูรณ์นะครับมาดูคานด้านซ้ายก่อนเลยแก้มซ้ายนะครับนี่น็อตไม่มีขยับนะครับน็อตฝากระโปรงเห็นไหมน็อตเดิมหมดเลยนะครับไล่มาเลยน็อตเบ้าโช้คไม่มีถอดไม่มีแกะสปอร์ตเม็ดอาร์คเดิม นะน็อตด้านหน้าน็อตเดิมนี่น็อตเดิมหมดเลยนะครับรอยมาร์กรอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบหมด มาด้านขวากันบ้างนะครับตัวน็อตเดิมนี่น็อตเบ้าโช้ค เดิมหมดนะครับ น็อตคานฝั่งด้านขวาแก้มรถนะครับนี่นะน็อตฝากระโปรง นะน็อตฝากระโปรงก็ไม่มีถอดไม่มีแกะเหมือนกันนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับไม่มีน้ำมันหยดรั่วซึมเลยนะฮะรอยมาร์กรอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบคือรถไม่มีรอยไขน็อตเลยนะครับนะรถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทั้งสองคันเลยนะครับนะสำหรับคันนี้นะครับนะ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับตัวรองท็อปของ หนึ่งจุดแปด นะครับปี ยี่สิบ ไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับคันนี้ค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะตอนนี้เรามีส่วนลดให้นะครับเหลือเพียง ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่ะสองคันนี้นะสำหรับพี่ๆไหนที่สนใจนะครับกำลังมองหา Honda Civic FC ไว้ใช้งานนะครับสำหรับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ผมมีให้สีขาวนะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะครับก็คันนี้เนี่ยอยู่เพียง ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองปี สิบเก้าจุดยี่สิบ หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวท็อปด้วยนะครับส่วนคันสีเทานะครับคันนี้ปี ยี่สิบ นะครับเป็น หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับตัวรองท็อปนะฮะค่าตัวเนี่ยมีส่วนลดอยู่ตัวนี้ สี่หมื่น นะครับพี่ๆครับหน้าป้ายอยู่ ห้าแปดห้า นะครับใครติดต่อเข้ามานะในคลิปนี้นะครับแคปหน้าจอส่งมาให้เราได้เลยมีแอดมินรอตอบอยู่แล้วนะครับคันนี้เนี่ยเอาส่วนลดไป สี่หมื่น เหลือเพียง ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นจากคลิปนี้นะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับพี่ๆไหนที่สนใจนะครับก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมนะครับมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยกับเจ้า Civic คันนี้นะครับเรามีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันนะครับที่ขงเบ้งกู๊ดคาร์รามอินทราเก้าสิบ ออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับมีส่งจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะครับส่งรถให้ถึงบ้านนะครับหรือว่าจะติดต่อเข้ามาดูรถก่อนได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านนะที่สนใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ